สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้ายินดีต้อนรับสู่ช่องน้องยุสาวลาวใต้นะจ๊ะเนาะ มื้อนี้กะบ่มีหยังหลายพ่อพี่น้องจะมาเล่าประสบการณ์นะจ๊ะเนาะที่น้องยุก็เคยทำงานโรงงานนะจ๊ะนิดๆหน่อยๆแล้วก็ประสบการณ์เรื่องหมู่เนาะที่รู้จักกันนั่นแหละพี่น้องอยู่ในงานอยู่อ่างานโรงงานนะจ๊ะเนาะ กะมีมื้อหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง อย่างที่บอกเนาะน้องยุเองก็เคยเป็นสาวโรงงานมาก่อนนะจ๊ะเนาะตอนนั้นนะคะน้องยุก็ได้เว้าหลายๆคลิปแล้วจ้ะแต่ว่าย่าน เอฟ ซี คนใหม่ที่เขามาใหม่เนาะเพิ่นบ่ฮู้ว่าอ่า น้องยุเคยทำงานโรงงานอิหยังจั่งซั้นจั่งซี้หั้นนะพี่น้องเพราะว่าอย่างที่บอกน้องยุก็เคยอ่าทำงานอ่าสาวโรงงานอยู่นครปฐมเนาะจ๊ะเนาะอยู่อ้อมใหญ่จ้ะพี่น้องจ้ะ กะ ในประสบการณ์เนาะที่เราเคยทำงานโรงงานก็ถามว่าแตกต่างจากงานแม่บ้านบ่ก็แตกต่างหลายพ่อพี่น้องเนาะงานโรงงานก็น้องยุตอนที่อยู่ก็ ห้องเช่าเขาซื้อเนาะแล้วน้องยุก็อยู่คนเดียวเนาะเพราะว่าตอนนั้นก็ มีหมู่อยู่พี่น้องแต่ว่าหมู่เพิ่นก็อยู่ สักพักหนึ่งเนาะเพิ่นก็ มีแฟนเนาะเพิ่นก็ย้ายห้องหั้นแหล้วพี่น้องก็ส่วนน้องยุก็อยู่คนเดียวมาตลอดเลยเนาะพี่น้องจ้ะแล้วก็หลังจากนั้นก็น้องยุก็อยู่ประสบการณ์ในโรงงานก็ มีทั้งความสุขความทุกข์นั่นแหละพี่น้องก็ ก็ด้วยเหตุผลที่น้องโยออกจากงานโรงงานก็คือ ก็บ่ได้มีหยังเนาะเพราะว่าน้องโยตอนนั้นก็ตั้งใจเนาะสิออกมาแบบว่าเก็บเงินเก็บทองนั่นแหละพี่น้องเพราะว่าด้วยความที่ว่าตอนนั้นน้องโยก็ครอบครัวน้องโยก็มีผู้สูญเสียหลายคนเนาะน้องโยก็เลยอ่าตัดสินใจอยากออกมาเก็บเงินเก็บทองเพราะว่าเราคิดว่าอ่าสักวันหนึ่งเราก็อยากกลับเมืออยู่บ้านเราเองหั้นนะพี่น้องแล้วก็มื้อนี้ก็มีความดีใจปลื้มมื้อนี้ก็เลยสิมีมีเรื่องมาเล่าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังเนาะ ก็มีเรื่องอยู่ว่าอันหมู่เนาะหมู่คนคนคนละเมืองพ่อแม่พี่น้องแต่คนแขวงเดียวกันเนาะหมู่คนนี้ก็อยู่อ่าเมืองเหล่างามพี่น้องการเพิ่นก็อยู่พบพักคนเดียวพี่น้องเพิ่นก็พักคนเดียวแต่ว่าเพิ่นอยู่ใกล้ๆเอื้อยเพิ่นเนาะ ก็ส่วนหลายก็ งานโรงงานเนาะถ้าแบบว่าอันนี้ก็พักคนเดียวก็ดีพี่น้องเพราะว่า งานโรงงานนี่มันสิเข้ากะเนาะเข้ากะกลางวันกลางคืนแล้วก็ อ่าถามว่าพักกับหมู่มันดีบ่มันก็ดีพ่อพี่น้องแต่ด้วยความที่ว่า บางคนเนาะอาจจะแบบ อันนี้มันสิอิหยังเขาเรียกคืออยู่น่ะตัดปัญหานะตัดปัญหาคือแบบว่า ถ้าเราอยู่คนเดียวพ่อพี่น้องเราอยากเล่นโทรศัพท์อยากกินอยากนอนยามใดก็ได้หั้นนะคือเราตัดปัญหาโดยการที่ถ้ามีอยู่กับหมู่เนาะย้านสิแบบว่ามีปัญหากับหมู่หั้นแหละพี่น้อง เออเราก็เลยเลือกอยู่คนเดียวพ่อพี่น้องก็เลยนั่นแหละแต่ตอนแต่ก่อนสมัยแต่ก่อนเนาะอ่าน้องยุอยู่นครปฐมน่ะ อยู่อ้อมใหญ่เนาะ ค่าเช่าห้องก็แพงสุดก็พัน พันสี่พ่อพี่น้องทั้งน้ำทั้งไฟเนาะถ้าถูกก็ พันสอง พันสามนี่แหละพ่อพี่น้องสมัยนั้นเนาะก็สามถามว่าก็โอเคได้พ่อพี่น้องเพราะว่าถ้าถ้ามาเทียบห้องเช่าเนาะแถวในเมืองโซนในเมืองนี่โอ้ยต่างกันมากๆเลยนะเพราะว่าอันอยู่โซนในเมืองนี่โอ้ยระดับ สองพัน ขึ้นไปพ่อพี่น้อง สองพัน สองพันห้าร้อย เนาะแม่นบ่แต่ถ้าอ่าตอนที่น้องโยอยู่อันอ้อมใหญ่น่ะก็ถือว่าถูกนะแต่ตอนนั้นน้องโยก็ได้เงินเดือนเนาะได้เงินเดือนเป็นเป็นวีคพ่อพี่น้องเงินเดือนน่ะงานโรงงานสิออกเป็นวีคเนาะคือสองอาทิตย์ออกครั้งหนึ่งพ่อพี่น้อง เดือนหนึ่งออกสองเทื่อเนาะ ครั้งหนึ่งก็สิได้อยู่ประมาณ หกพัน กว่าหรือว่า ห้าพัน กว่าเนาะแล้วแต่ที่ว่าเฮามี โอ ที พ่อพี่น้องเพราะว่างานโรงงานก็ค่าแรงก็เรทประมาณ สามร้อยนิดๆเนาะจ้ะเนาะถ้าทำโอทอก โอ ที นำก็ สี่ร้อยกว่าๆนี่แหละพ่อพี่น้องสี่ร้อยกว่าๆเนาะ แล้วก็แต่ว่าตอนที่อยู่ทำงานโรงงานก็สิได้เสียค่าประกันสังคมเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าทุกๆโรงงานน่ะจะมีเพิ่นจะให้เฮ็ดประกันสังคมพ่อพี่น้องเพื่อความปลอดภัยเนาะในการที่เฮาทำงานเพราะว่างานที่น้องโยอยู่ก็เกี่ยวกับเครื่องจักรพ่อพี่น้องก็เลยต้องมีประกันสังคมสังคมเนาะ นั่นแหละแล้วก็น้องโยสิมาเล่ามื้อนี้ก็คือหมู่เนาะ หมู่ได้ขึ้นสตรอเบอรี่พ่อพี่น้องสตอรี่เอ่อ Facebook นั่นแหละ ที่รู้จักกันเนาะ อ่าสตอรี่ Facebook ก็คืออันรูปลูกชายเพิ่นเนาะเพิ่นก็กลับบ้านไป สามสี่ ปีแล้วพี่น้องกลับบ้านแล้วก็ได้ลูกเนาะลูกก็อายุสามขวบนิดๆพ่อพี่น้องแต่งงานเนาะนี่แหละคนบ้านนอกคอกนาเฮาหั้นนะพ่อพี่น้องเพราะว่าถ้าบ่ได้มีเวียกบ่ได้มีงานหยังก็แบบถ้าอยู่บ้านอยู่ซองเนาะก็ก็ต้องมีครอบครัวนะสัดส่วนหลายนะเออเพราะว่า เพราะว่าอยู่อยู่บ้านนอกนี่ถ้าเฮาบ่มีผู้บ้านบ่มีผู้ชายบ่มีหยังนี่มันสิยากพ่อพี่น้องมันสิยากในการดำรงชีวิตมากๆนะเพราะว่า เฮาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดหยังก็สร้างมันต้องใช้แรงงานผู้ชายนำในการแบบว่า ไถไร่ไถนาเนาะจ้ะเนาะมันก็เลยจำเป็นต้องแบบว่ามีครอบครัวนั่นแหละพ่อพี่น้องถึงสิบ่อยากมีก็มีต้องมีนะอันนี้เรื่องจริงนะแต่ทำไมล่ะน้องโยถึงยังบ่ทันมีเนาะ อันนี้น้องโยก็ก็ยังแบบยังตอบบ่ได้พ่อพ่อแม่พี่น้องณตอนนี้ก็คือน้องโยก็ยังคิดว่า เจ้าของยังแบบอืม ยังอยากอยู่แบบนี้แหละพี่น้องจ๋าเนาะแต่อนาคตก็เฮาก็บ่รู้เนาะว่าแนวใดนะอืมนั่นแหละ แล้วก็เรื่องของเรื่องเนาะบัดนี้อัน เรื่องของเรื่องเนาะก็คือนั่นแหละ อายุก็ได้เห็นลูกชายของหมู่เนาะก็เลยทักไปถามอ่ะ อ่าจักใหญ่เป็นบ่าวแล้วเนาะอิหยังจั่งซั้นจั่งซี้เนาะอันนี้หมู่ก็เลยตอบมาว่าโอ้ใหญ่เป็นบ่าวแล้วจนสิได้น้องแล้วป๊าดตกใจพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าหยัง ที่น้องยุตกใจคือแบบว่าหลังจากที่หมู่ก็บ่ได้ค่อยเขาบ่ได้ค่อยลงเฟซลงหยังนะพี่น้องมีแต่แบบว่าเขาก็กดไลค์ให้เราซื่อๆเนาะ นั่นแหละแล้วก็ตัวเองก็ตกใจนะก็บ่ก็บ่มันก็บ่แม่นเรื่องแปลกดอกพ่อพี่น้องเพราะว่าคือคนบ้านน้องยุเนาะถ้ามีครอบมีครัวก็ สิเอาลูกแบบหนึ่งคนสองคนนะบางคนก็สามคนเนาะอย่างเช่นหมู่น้องยุเองอยู่คนบ้านเดียวกันเนาะสมัยเรียนหยังนี่เขาก็ได้ลูกสามคนแล้วพ่อแม่พี่น้องมันบางคนเขาเอา เอาผัวแบบว่าสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบปีเนาะเขาก็เอาแล้วเขาก็เอาแล้วเขาก็เอาลูกเลยนะเอาแบบว่าสองปีปีครึ่งเขาก็ได้ลูกต่อๆกันนะนะแบบนั้นแหละ นั่นแหละน้องยกก็โอ้ดีใจดีใจกับหมู่กับก้องหั้นนะที่แบบว่า เขาก็เป็นฝั่งเป็นฝาเนาะหลายคนเนาะตัวเองก็มันขึ้นอยากหัวแหละพี่น้องมันขึ้นอยากหัวตรงที่ว่าแบบว่า ดูสิอ่าเพื่อนก็มีลูกมีอิหยังหนึ่งคนสองคนแหละนะพี่น้องส่วนตัวน้องยกโอ้โหยังหาบ่ได้อยู่ <laughs> ยังหาแฟนบ่ได้อยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ยังคิดอยากหัวเจ้าของอยู่เนาะก็ยังว่าก็นี่แหละเหตุผลเนาะที่แบบมาเว้ามื้อนี้เนาะก็ อันนี้บ่ได้แม่นมาเว้าว่าอ่าอยากมีฟงมีแฟนนะพ่อพี่น้องเนาะมาเว้าสู่ฟังสู่ฟังซื่อๆเนาะพ่อพี่น้องเนาะเพราะว่าด้วยความที่ว่า เฮ้ยเราก็มาถึงจุดนี้ได้ยังไงอะไรที่แบบยังครองความโสดนะนะพ่อพี่น้องเพราะว่าคนอื่นเขากับเพิ่นก็มีฟงมีแฟนหลายคนเลยเนาะนั่นแหละอย่างเช่นโมน้องยุเนี่ยที่รุ่นเดียวกันเลยนะที่แบบเป็นโม อยู่บ้านเนาะโอ้ย มีมีมีลูกกันหมดแล้วพี่น้องเนาะนั่นแหละ นี่แหละมันกลไกอ่าของมนุษย์เฮาเนาะ อ่าเกิดมากะ อ่าหลังจากเรียนจบหลังนู่นหลังนี่กะมีฟงมีแฟนเนาะจ้ะหลังจากมีแฟนมีครอบครัวแล้วก็ต้องมีลูกนั่นแหละพ่อพี่น้องความเหินห่างความอิหยังต่างๆมันก็ มันก็ห่างไปเรื่อยๆได้พ่อพี่น้องเพราะว่าคืออย่างตัวยูเนี่ยยูบ่ได้มีแฟนบ่ได้มีครอบมีครัวเนาะยูก็แบบอยู่ไปนี่แหละพ่อพี่น้องอยู่ไปแบบทำงานเฮ็ด YouTube หรือว่าถ้าอยู่บ่ได้เฮ็ด YouTube ยูก็เบิ่ง YouTube ช่องคนอื่นหั้นล่ะพี่น้องก็เล่นโทรศัพท์ไปนะตอนนี้ก็คือ ตอนนี้สำหรับสำคัญที่สุดกับน้องยูก็คือโทรศัพท์อย่างเดียวนะโทรศัพท์นี่คือแฟนน้องยูโดยแท้จริงนะคะพ่อพี่น้องค่ะคือขาดไม่ได้นะถ้าขาดโทรศัพท์นี่คือขาดใจเลยนะพ่อพี่น้องนะการไม่ถึงไม่ใช่คนโลกส่วนตัวสูงขนาดนั้นนะน้องยูที่จริงน้องยูก็แต่ก่อนก็เคยเป็นพ่อแม่พี่น้องน้องยูก็เคยเป็นแบบว่าโลกส่วนตัวสูงเนาะแต่ว่าบ่ได้ถึงขั้นว่า บ่ถึงขั้นแย่นะพี่น้องแต่ว่าทุกวันนี้น้องโยกาค่อนข้างที่จะโอเคกับชีวิตมากๆนะโอเคที่แบบว่า อืมตั้งแต่มาทำ YouTube นี่แหละพี่น้องเฮ็ดให้น้องโยแบบว่า มีความเปิดเผยมากขึ้นหั้นนะอืมเป็นเป็นคนที่เปิดเผยมากขึ้นแบบว่าบ่ได้อิหยังมากมายหั้นนะเป็นคนกับ แล้วก็ที่สำคัญเนาะน้องโยกา อยากบอกพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะว่าการใช้ชีวิตของคนเฮาอะนะพ่อพี่น้อง ถ้าแบบว่าไผมีพงมีแฟนเนาะหรือว่าแบบมีความรักอิหยังก็ตะก็ตามเนาะน้องยุอยากจะบอกว่าเวลาผ่านไปทุกมื้อนี่ไวไวพ่อแม่พี่น้องขนาดน้องยุนี่เฮ็ดงานแงกๆๆๆๆเอ้าผ่านไปปีหนึ่งแล้วเอ้าผ่านไปเดือนนี้เดือนนั้นแล้วคือมันไวมากๆนะการการใช้ชีวิตเนาะถือว่าไวนะถ้าเฮาแบบว่าอยู่บ้านอยู่ซองอยู่ซื่อๆนี่ถ้าเฮาบ่ได้ทำงานทำหยังเนาะเวลามันจะช้ามากๆนะแต่ถ้าเฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่เวลามันสิผ่านไปไวๆพ่อแม่พี่น้องเนาะนั่นแหละการคือการดำรงชีวิตของมนุษย์คนเฮาเนาะมันก็มีแค่นี้แหละพี่น้องอ่าใหญ่มาเติบโตมาก็เรียนเนาะบางคนบ่ได้เรียนก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพ่อแม่พี่น้องหลังจากนั้นก็ข้ามสเต็ปสเต็ปไปก็สิแต่งงานมีชีวิตครอบครัวเนาะจ้ะเนาะมีลูกมีเต้าเนาะก็การมีครอบครัวมันก็ดีพ่อพี่น้องแต่การอยู่เป็นโสดมันก็ดีเนาะแล้วแต่แล้วแต่คนคนหนึ่งที่จะแบบอันนี้นะพี่น้องนะการมีครอบครัวมันก็ดีหลายอย่างพ่อพี่น้องมันคือแบบว่าเรามีที่ปรึกษาอิหยังโน่นนี่นั่นเนาะอ่าช่วยเหลืออิหยังกันหั้นแหละพี่น้องถ้าว่าการมีครอบครัวก็บางคนก็เจอโชคดีก็โชคดีไปเนาะบางคนโชคบ่ดีก็ถือว่าแย่ไปเลยนะถือว่าถ้าโชคบ่ดีก็อยู่เป็นโสดดีกว่าเนาะแต่ถ้าแบบคือน้องยุโดยอ่าน้องยุเองเนาะปัจจุบันน้องยุก็แบบเฮาก็อยู่เป็นโสดแบบซี้หั้นนะพ่อพี่น้องถามว่ามันดีบ่มันมันก็ดีเนาะจ้ะเนาะแต่บางทีมันก็มันก็บ่ดีพ่อพี่น้องมันบ่ดีตรงที่แบบว่าบางทีเฮามีความเครียดอยากปรึกษาอิหยังมันก็บ่มีที่ปรึกษานั่นเองพ่อพี่น้องจ๋าโอเคจ้ะพ่อพี่น้องคลิปนี้อาจจะบ่ได้มีสารงสาระหยังเนาะแต่นะน้องโยก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่แบบว่าเข้ามาเบิ่งมาชมเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าอ่าน้องโยก็สิมาขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้ะแล้วพบแล้วพ้อกับน้องโยใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ